ค่ะ สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงอาภากรเมืองแดงนะคะ เป็นอายุรแพทย์โรคระบบประสาทและสมอง โรงพยาบาลพิษณุเวชค่ะ โรคหลอดเลือดสมองนะคะ ก็คือภาวะที่สมองขาดเลือดค่ะ สาเหตุก็คือเกิดจากการตีบแตกตันของหลอดเลือดนะคะ ก็เลยไม่มีเลือดไปเลี้ยงสมองส่วนต่างๆค่ะ อาการเริ่มต้นนะคะ ก็ได้ตั้งแต่ 1 อาการที่เริ่มต้นจากสังเกตง่ายๆ ก็คือจากใบหน้า อย่างเช่น มีพูดไม่ชัด ปากเบี้ยว ไล่ลงมาที่ตามแขนขานะคะ ก็อย่างเช่น แขนขาอ่อนแรง ชา ขยับไม่ได้ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นซีก เป็นข้างนะคะ รวมถึงอาการพูดไม่ชัด การทรงตัวไม่ดี เดินเซ หรือบางคนก็อาจจะมีการสื่อสารที่สับสน งง สื่อสารไม่ได้ค่ะ อาการขั้นต้นนะคะ ถ้าเกิดมีอาการดังกล่าวที่ได้กล่าวมาทั้งหมดนะคะ จะต้องรีบนำคนไข้ส่งโรงพยาบาลค่ะ เพราะว่าการรักษาเนี่ยยิ่งรีบมาเร็วเท่าไหร่การรักษาก็จะได้ มีประสิทธิภาพเข้าถึงได้รวดเร็ว ปัจจัยเสี่ยงของโรคหลอดเลือดสมองก็คือ สูงอายุ ภาวะอ้วน ผู้ที่ขาดการออกกำลังกาย ผู้ที่มีโรคประจำตัว อย่างเช่น โรคความดัน โลหิตสูง โรคไขมัน โรคเบาหวาน โรคหัวใจ การป้องกันหลักๆเลยก็คือป้องกันที่สาเหตุนะคะ ก็คือหนึ่งเลยคือถ้าเรามีโรคประจำตัว ก็คือควรจะควบคุมโรคประจำตัวนั้นๆ ให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ ให้อยู่ในเกณฑ์ดี อย่างเช่น เราเป็นไขมัน เราเป็นเบาหวาน ความดันก็ควรจะควบคุมโรคให้อยู่ในระดับปกติ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ รับประทานยาสม่ำเสมอร่วมด้วย ค่ะ ก็ฝากถึงทุกท่านนะคะ ถ้าหากมีอาการปากเบี้ยว พูดไม่ชัด แขนขาอ่อนแรง เดินเซ ตามองเห็นไม่ชัด พูดจาสับสน ให้รีบมาโรงพยาบาลนะคะ เพราะทุกเวลาทุกนาทีมีค่าสำหรับทุกท่านนะคะ